เข้ามาได้
ท่านครับ
ท่านครับ
ทำไมชาลีถึงเตรียมออกปฏิบัติการ
ท่านครับเราเข้าใจว่าแหล่งข่าวบอกว่าฮามิดอัลจาบุรีกลับมาจากโมซุลแล้ว
พันตรีฟารุกบอกคุณแบบนั้นเหรอเพราะดูเหมือนเขากับ ISF จะกำลังเติมน้ำมันใส่ฮัมวี่ใหญ่เลย
พอเราได้รับการยืนยันข่าวนี้เมื่อไหร่เราก็ ยิ่งกว่ายินดีที่จะให้มันชดใช้ที่มันสั่งระเบิดฐานของเราครับ
ขอปฏิเสธภารกิจนี้
ท่านครับเรารู้ที่อยู่ของอัลจาบุรี
กลับไปได้
ขออนุญาตพูดหน่อยได้ไหมครับท่าน ด้วยความเคารพ พวกเรามาทำส้นตีนอะไรกันที่นี่ ท่านก็บอกเอง ว่าการที่จะเช็ดขี้ที่เราสร้างไว้มือเราก็ต้องเปื้อนขี้บ้างถูกไหม ถ้าเราอยากให้ ISF ไว้ใจเรา เราต้องออกไปทุบกระบาลเป้าหมายไม่ใช่หดหัวซ่อนหลังกำแพง ตอนนี้เรามีโอกาส กำจัดผู้ก่อการร้ายตัวพ่อที่แบล็กเมลจ่าอามิรีให้เขา
หรือไม่อเมริก็ปั่นหัวเราเอ็ดเวิร์ด
จ่าอามิรีกลับเข้ามาใหม่เพื่อที่จะพาครอบครัวเขาออกไปจากหลุมนรกแห่งนี้ ฟังดูเหมือนยิฮาดมากไหมล่ะ ท่านครับ ฮามิดอัลจาบุรีคือเป้าหมายของเรา เป็นเป้าหมายตั้งแต่แรกเปลี่ยนตัวประกันแล้ว
หน่วยข่าวกรองจะจัดการอาจบุรีเองผู้บัญชาการค็อกซ์ก็รู้ใช่ไหม
ได้ระบายแล้วนะพันจ่า
งั้นเหรอ โอเค
ไปได้แล้ว
ไปเถอะจ่า ไปเถอะ
ให้ตายนี่พวกมึงเอาจริงหรือวะเนี่ย
นี่จ่า
จาบุรีไม่เคยไปจากโมซุลใช่ไหม ไอ้ข้อมูลส้นตีนอะไรนั่นที่พวกมึงบอกมา แม่งตอแหลหน่วยข่าวกรองของมึงปกป้องจาบุรีเพราะมันเป็นสายใช่ไหมล่ะ มันคอยถุยข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้พวกมึงก็เลยคุ้มหัวมันสรุปก็คือเจ้ากันแบบนี้สินะ
พอได้แล้วนะพวก
พวกเหรอ พวกมึงแม่งก็แค่หมาเลียไข่
เราพูดชัดแล้วว่าเรามีสายที่ช่วยเราตามรอยส่งเสบียงของดานาวีเพื่อดูว่าอาวุธถูกส่งไปที่ไหนบ้าง
สายของมึงอะข้าเพื่อนอิรักและเดนมาร์กของเรา
เรื่องนี้มันสำคัญคุณแต่ต้องสายของ CIA ไม่ได้
นี่ยังไม่รวมถึง หญิงกับเด็กนะแม่งเอ้ยท่านครับ เราฝึกให้ทหารต่อสู้เพื่อที่เราจะได้วางมือระหว่างที่ไอซิสแม่งติดระเบิดไว้ที่ขาพวกแม่ง นี่สิสำคัญ
จ่า ไปกันเถอะ
ปล่อยให้แม่งอยู่ต่อไปก็เปลืองออกซิเจนชิบหายพ่อมึงตายพ่อมึงด้วย
เบนพอได้แล้ว
เชิญพวกมึงไปบอกคนของกูเองว่าเมื่อกี้มึงพูดว่าไง ใจมึงน่ะด้านพอไหมล่ะกูจะรอดู
นายต้องพอได้แล้ว หยุดเถอะ
ผู้บัญชาการ บุกแม่งเลยเถอะ ขอร้อง
ไปกันเถอะ
นายจะเอายังไงแน่วะ